สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบอร์เบอร์คันได้ไปพลือคุณยาย สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูคุณยายสายทองทำกระเป๋าผ้าไหมนะคะ นี่นี่คือหน้าตาคุณยายสายทองนะคะ
ค่ะ
จบแบแบมือมือรูมือหนังกล้องนี่ไง <laughs> คุณยาย
มองไม่เห็น
คุณยายอายุเท่าไหร่นะแปดแปดสิบ
แปดสิบเอ็ดค่ะ
แปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะคะ วันนี้บอกว่าเหนื่อย <laughs> ใช่มากร้านเปิดเปิดฝาขวดไม่ได้ยายจะเปิดให้ <laughs> อันนี้เด้อ
นี่ก็เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวละยายยายยายจะเปิดให้ <laughs> เดี๋ยวมาดูคุณยายนะคะว่าเอ่อกระเป๋านะคะ แบบนี้นะคะ กระเป๋าแบบนี้มองชัดหรือเปล่านะคะ กระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่ใส่โทรศัพท์ได้ อันนี้ตัวใหญ่นะคะ
เออ
ตัวใหญ่
แปด แปด
ตัวใหญ่ชิ้นละสองร้อยนะคะ
แปดนิ้ว
นี่ แปดนิ้วเหรอคะคุณยายแปดนิ้วสองร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
สมาร์ทโฟน
นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราเรามาบ้านคุณยายนะคะ มาบ้านคุณยาย คุณยายต้องขยับมามันจะได้สว่าง <laughs> นะคะคุณยายต้องขยับมา นี่นะคะ มาดูวิธีการนะคะวิธีการเดี๋ยวต้องใช้กล้องหลังนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายนี่ตอนแต่กล้องมือมือลังเยเห็นเออ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายวิธีการทำนะก็จะมีมีอะไรบ้างคะคุณยาย
สเปดค่ะ
ก็จะมีอันนี้หนังใช่ไหม
จาหนัง
เออหนังเขาเรียกว่าพลาสติกหนังเนาะ เขาเรียกอะไรคะคุณยาย แก้วเอ้ย
เจ้าหนัง เองหนังโอ้ย
<laughs> แก้วเอาหนังไอ้พลาสติกหนังนะคะแล้วก็
อันนี้แบบนี้
อันนี้นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณยายทำแล้วนะคะ อยู่กับตัวใจได้มือตัวหนูตัวตัวศีรษะอยู่ใจ อ่าเดี๋ยวคุณยายจะอธิบาย ตอนแรกตัดแบบยังไงคะคุณยาย
ตัดแบบให้เท่ากับ
เอ่อ
ยาว
ตัดแบบให้เท่ากับซิปยาวใช่ไหมคะ
นิ้ว
เอ่อแบบนี้เอ่อตัวนี้ตัวนี้นะคะตัด
จ้ะ อันนี้เจ็ดนิ้วจ้ะ
อันนี้เจ็ดนิ้วเสร็จแล้วทำยังไงคะ
แล้วก็เอากาวมาติด
เอากาวมาติดนะคะ
จ้ะแล้วก็รีดทับ
รีดทับอีกทีนึงนะคะ
จ้า
แล้วก็ตอนนั้นใช้ฝีมือนี่
อย่างนี้เจ็ดนิ้ว
เอ่อแบบนี้นะคะ
อันนี้อันนี้แปดนิ้วจ้ะ
เออ แล้วก็ยังไงอีกคุณยาย
อันนี้ห้านิ้ว
อันนี้เป็นผ้าไหมแท้เลยนะคะ คุณยายกำลังจะทำผ้าสรง
จ้า จ้า
นะคะ แล้วยังไงอีกต่อ
แล้วก็ ติดกาว
ติดกาวเอารีดทีนึง
รีดทับ ให้แห้ง
อ๋อรีดทับให้แห้งแบบนี้นะคะ
แล้วก็เริ่มเย็บ
เนี่ย
ให้แห้งก่อน
เนี่ยคุณยายก็จะมีจักรนะคะจักรคุณยายที่บ้าน
จากเล็กๆ
จักรจักรเล็กๆ <laughs> คุณยายบอกว่าจักรเล็กๆนะคะ เนี่ย นะคะ เนี่ยคุณยายเก่งมากแปดสิบเอ็ดแล้วนะคะ คุณยายก็ยังมีแรงทำ
ตาก็ จะมัวแล้ว
ตาก็จะ มองเห็นอยู่ แต่เป็นสาวโสด
ต้องใช้ไฟ
นะคะ คุณยายเป็นสาวโสด
ใช้ไฟ
อืม ถ้ามามาไลฟ์ข้างนอกอย่างนี้มันจะสะดุดอะไรนะคุณยายอ๋อคุณยายใช้ไฟ
ใช้ไฟ
อ๋อใช้ไฟนะคะใช้ไฟตรงตรงตรงจักรเย็บนะคะ
จ้ะตรงหัวจักร
อ๋อเนี่ยเนี่ยฮะ คุณยายใช้จักรแบบนี้นะคะ
จ้ะ
คุณยายเป็นคนที่ อ่าเขาเรียกอะไรคะมีศักดิ์ศรีคือคุณยายทำผ้าไหมเองนะคะแล้วก็ไว้ทำบุญนะคะเงินที่ได้ <laughs> ไปวัดไปวัดทำบุญนะครับคุณยายเป็นสาวโสดนะคะเป็นสาวโสดแต่มีความ
จ้ะ
รับผิดชอบแล้วก็มีความอะไรนะคะยิ่งในศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้คือไม่งอมืองอเท้าอ่ะเป็นคนขยันคนหนึ่งนะคะก็ อันนี้ก็คือเลยเลยพามาดูนะคะว่าคุณยายทำยังไงคุณยายก็เตรียมไว้ <laughs> คือคืออันนี้คุณยายบอกว่าเย็บไม่ไหววันนี้คือคุณยายเหนื่อยนะคะคุณยายเหนื่อยไม่ไหว นะคะประมาณนี้ นี่จักรเย็บค่ะ นะคะก็นี่แหละนะคะวิถีวิถีของคนสมัยโบราณสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้นะคะไม่ ไม่รอใครไม่รอใครแต่ก่อนคุณยายเย็บผ้าเอ้ยทอผ้าด้วยเนาะ
จ้ะ
เออคุณยายแต่ก่อนก็ทอผ้านะคะคุณยายสายทองนะคะ คุณยายสายทอง วันนี้วันนี้เหนื่อยคุณยายเหนื่อยคุณยายเว้ามากไม่ได้มาดูคนสวยมั่ง <laughs> เดี๋ยวคนสวยจะชูกระเป๋าคุณยายก่อน นะคะอันนี้ใบนี้จะเล็กลงนิดหนึ่งกว่าเมื่อกี้นะคะ
เจ็ดนิ้วจ้ะ
อันนี้เจ็ดนิ้วใช่ไหมคุณยาย
ค่ะ
เออนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจ็ดนิ้วก็ใส่โทรศัพท์ได้แต่ว่าโทรศัพท์ถ้าใหญ่ยาวมากเอาไอ้ตัวสองร้อยดีกว่านะคะ
อันนี้แปดนิ้ว
นี่ค่ะมันจะมีสายคล้องแขนด้วยตรงนี้ คล้องแขนแล้วก็มีซิปซิปเดียวนะคะ ก็ราคาขนาดนี้เก่งมากค่ะคุณยายสายตาคุณยายดีมากขอบคุณนะคะลูกสาวแม่นะคะ ก็มาดูมาดูบ้านคุณยาย <laughs> มาถึงบ้านบุกถึงอันนี้อยู่หมู่ห้านะคะคุณยายอยู่หมู่ห้า นะคะ คุณยายเป็นคนสมถะมากพี่ประเรียนสวัสดีค่ะคุณยายคนเก่งนี่ไงคุณอ่าอ่าคุณยายเนี่ยคุณยายถ่ายทอดไปถึงอังกฤษเด้อนี่
สวัสดีค่ะ
พี่ประเรียนอ๋อพี่ประเรียนอยู่ปทุม <laughs> คิดว่าพี่ประเรียนอยู่เกาหลีอยู่เรื่อยเลยนะคะ
ยายจะเอาไปบริจาคคนที่ทำบุญที่เป็นเจ้าภาพ
อ๋อเออใช่ใช่เวลาใครเป็นเจ้าภาพกันเทศมหาชาติคุณยายจะเอาไปทำบุญคือให้เขาเลยโดยโดยไม่ต้อง
ให้เขาเลยจ้ะ
โดยไม่ต้องร้องขอ
แทนแทนคำขอบคุณ
เออแทนคำขอบคุณนะคะโดยหลวงพ่อไม่ต้องบอกคุณยายทำเองนะเอาใบใหญ่สองใบนะคะนี่เดี๋ยวหนูจะบอกเด้อพี่ประเรียน พี่ประเรียนมี อ่าหนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งเด้อพี่
เออเออ
เดี๋ยวพี่จะเอาเบอร์อะไร <laughs> โอ้แต่พี่แคปหน้าจอได้ไม่ต้องไม่ต้องเครียด <laughs> พี่อ่าถ้าพี่ที่โอเคพี่แคปหน้าจอเนอนะคะ อันนี้อันนี้จะมีช้างอันนี้เป็นหกตะกอยกดอกลูกแก้ว
หกจ้ะ
ผ้าไหมแท้ๆเด้อ
นี่สีแดง
นะคะ อ่าต่อไปอันนี้ พี่แคปหน้าจอเอาถ้าพี่ชอบนะคะ
สีบานเย็น สีบานเย็น
อันนี้อันตัวใหญ่นะคะ
จ้ะ
อ่าต่อไปอันนี้จะเป็นแดงอะไรคุณยาย
จ้ะ สีแดงสด
นี่แดงอะไร อ่านี่แดงสด อันนี้แดงสดเนาะแดงสดกับพี่ประเรียนนะคะเห็นไหมกล้องกับตัวจริง
จ้ะ หกตะกอ
ไม่ค่อยเหมือนนะคะเออหกตะกอเหมือนกันนะคะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้ส้มบ่แดงส้ม
จ้ะแดงส้ม
อันนี้ อันนี้ส้มนะออกไปส้มค่ะเนี่ยส้ม
เอาอันนี้ชัดกว่า
ส้มดะขนอดะขนอติ ส้มนะคะ เออแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ ส้ม พี่พี่ดูสีแล้วพี่แคปเอาเดอร์เพราะว่าคนที่เป็นแคปก็หนูจะไม่ค่อยเครียด <laughs> อันนี้ก็เป็นม่วงนะคะพี่ เป็นม่วงหกตะกอเป็นหกตะกอหมดเลยค่ะพี่
ม่วงบานเย็น ม่วงบานเย็น
นะคะ พี่ประเรียนบอกขอบคุณนะคะ นี่อันนี้ก็อันนี้บีแดงแดงยังไงอันนี้แดงกระหอม
อันนี้เหมือนกันสีแดง แดง สด
ภาษาแถวนี้เขาเรียกกระหอม
กระหอมแปลว่าแดง
<laughs> พี่ดูพี่ดูหนูบ่อยพี่จะต้องพูดอันนี้อันนี้สามตะกอเนาะ
ยาสามตะกอ
อันนี้สามตะกอสีคิ้วคิ้ว
ค่ะ
นะคะ คือผ้าผืนหนึ่งมันตัดได้หลายใบไง <laughs> ก็ อันนี้อันนี้สองร้อยแคปหน้าจอเอานะคะสองร้อย อันนี้สีอะไรอ๋อ
อันนี้คือกระนิวหางกระรอก
เกนิวอันนี้ อันนี้หางกระรอกคุณยายบอกกระนิวหางกระรอก
สามตะกอ หางกระรอก
นะคะหางกระรอก
หายากกว่าจะได้
อันนี้ อ๋อคุณยายบอกว่าหายากกว่าจะได้ป่ะ
ของแท้
อืม ของแท้
หางกระรอก
นะคะ หางกระรอก อันนี้สองร้อยเด้อที่หนูยกต่อไป ต่อไปเป็นร้อยห้าสิบเด้อ
จ้ะ
ร้อยห้าสิบเป็นตัวนี้เป็นตู้เจียงเม่นได้อดาอนุสเรียนตัว ตัวนี้นะคะแคปแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะแล้วก็ สีม่วงนะคะสีม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้เดอ๋ออันนี้จะคล้ายๆเมื่อกี้ นะอันนี้สามตะกอทอควบหางกระรอกนะคะ ปึ๊บ แม่ค้า รอนะปีกนี่ฮะอันนี้ก็ ประมาณนี้อันนี้สามตะกอค่ะ นะคะอันนี้ก็สีชมพูค่ะพี่อันนี้ร้อยห้าสิบเนอ
หกตะกอ
หกตะกอสีชมพูหกตะกอ
เจ็ดนิ้ว
อันนี้ก็มันจะใส่โทรศัพท์ต้องต้องขนาดเล็กอะพอใส่ได้ค่ะ
จ้ะใส่ได้
จ้ะอันนี้ชมพูเหมือนกัน
ใส่ยาใส่ ใส่แบงก์ก็ได้ตั้งหลายพัน
อ๋อ อันนี้ก็สีฟ้า นะสีฟ้ามันยกดอกพริกไทยเนอะ ตะกอยัง
จ้าจ้าจ้า
นะคะประมาณนี้ เอาช้างสองใบแรกที่ยกจ้าโอเคขอบคุณค่ะสองใบแรกไอ้ที่เป็นสองร้อยเป็นช้างใช่ไหมพี่ ช้างสองใบแรกน่าจะเป็นช้างนี้ใช่ไหมนี่อันนี้อันหนึ่งใช่ไหมพี่ปเรียนหนึ่งอัน
นี่ค่ะ
นะคะ สามารถให้เป็นของขวัญวันเกิดหรือว่า
ปีใหม่
เออไม่ต้องปีใหม่หรอกกว่าจะถึงคุณยาย พระป่าหรืออะไรให้เป็นเรื่องในงานพิเศษอะไร <laughs> คุณยายบอกว่าปีใหม่ปีใหม่กว่าจะถึงจะขายออกไหมเนี่ย <laughs> เป็นวันเกิดอันนี้ได้พี่พี่ไปเรียนสองใบนี้เด้อ เนาะ
ช้าง
โอ้แล้วมันมีไอตัวมันมีสีม่วงกับสีไอ้นั่นแหละ มีสองใบอันนี้พี่ประเรียนเขาช่วย
ที่บ้านเรียน
พี่ประเรียนเอ่อ นี่พี่ประเรียนเห็นไหมเขาช่วยซื้อคุณยายสองใบแล้วขอบคุณนะคะคุณยายก็ ใช้วิถีชีวิตแบบ คือแปดสิบเอ็ดแล้วเนาะจะให้ไปยกปูนยกอะไรจ้าช้างขอบคุณนะคะพี่ประเรียนขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ในมือดูคุณยายนะคุณยายแบบ ใช้ชีวิตแบบน่าเอาเป็นตัวอย่างมากสมถะนะคะสมถะ สมถะคือแกไม่ไม่โลภมากไม่อะไรก็คือมีก็กินไม่มีก็ไม่ต้องกิน ประมาณนั้นแต่เก่งเนี่ย
พอใช้
พอใช้ พอใช้อะไรเป็นเจ้าภาพสวดพระด้วย <laughs> เป็นเจ้าภาพสวดพระด้วยธรรมดาที่ไหนทำบุญนะคะ
มีเล็กๆน้อยๆก็ใช้เล็กๆน้อยๆ
<laughs> ทำบุญ ใจเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆเด้อพี่ประเรียนนะคะมีแต่พี่ประเรียนเลยที่รอดูอยู่นี่ ก็เป็นต้น ต้นกล้วยมีต้นกล้วยแล้วแกก็ปลูกนู่นปลูกนี่เยอะแยะเลยพี่นะคะปลูก
ต้นกล้วยและมะม่วง
รอบๆบ้านแก ดูหนูถ้าไล่ข้างนอกหนูจะไล่ได้ไม่นาน
ลูกดก ขิงใส่กระถางไว้ สามสิบกระถาง
ประมาณเนี้ยค่ะมีเยอะแยะเลย
จะกินก็จะเอาไปให้
เตือนมีเตือนไหม คุณยายสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะพี่ปริยนะคะคุณยายบอกว่าสู้ๆนะคะ
ต้นคูณ
นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายคุณยายเออพี่ปริยนช่วยสองใบจ้ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ค่าส่งมีเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนขอบคุณพี่ปริยนมากนะคะที่ที่สละเวลามาดูนะคะ คือก็จะมาคือวันนี้กะว่าจะให้คุณยายเย็บให้ดู แต่คุณยายบอกว่า <laughs> คุณเหนื่อย
จะ แบบนี้ อันนี้แบบภาพถ่ายมีตั้งหลายอัน
ค่ะ
เอาไว้แจก
แกบอกว่าเหนื่อยแกแกบอกว่าเหนื่อย เลยเลยเลยพี่โอนตังไปไหนคะของ เข้าเข้าเข้าเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หลายโหล
เดี๋ยวดูไปถึงบ้านก่อน <laughs> ตอนนี้อยู่บ้านยายอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวอีกแบบหนึ่งก็ได้เพราะว่าถ้าเข้าวิสาหกิจมันถอนยากต้องใช้คนไป เข้าของหนูก็ได้อะไรเงี้ยค่ะจ้ะ ต้องใช้สมาชิกไป นี่ นะพี่โอนตัง จ้ะ นี่ไงนี่อ่าอะไรนะ คนเนี่ยครูใจบางคนชัวโอ้ย
อัปสรา
อัปสราอัปสราอ๋อครูต้อยพลิกมันเย่คนเนี้ยคิดถึงนะคะพี่เก๋และคุณยายสายทองจ้าขอบคุณนะคะ นะคะนี่นี่นี่ขอบคุณครูชัยมงคลนะ
อืมอืมอืม
ครูต้อยครูต้อย
อืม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 
จ้าขอบคุณค่ะ
ต้อย
ขอบคุณคิดถึงเนาะ
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงคิดถึง
บาราย น้องสุเรน
บุกถึงที่นะคะ สวัสดีครูต่อยด้วยเนอะขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้เจอกันเลยปีนี้ <laughs> ไม่
ไม่ได้ไป
มีแต่รถปิกอัพไปเลยเลยไม่ค่อยได้เข้าเมือง
นี่ไงแคนทำขอบคุณ
แทนคำขอบคุณนะคุณยายเขามีน้ำใจนะคะพวกกระเป๋าอันนี้อันนี้เป็นผ้าฝ้ายคุณคุณยายก็จะแจกทำบุญอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม มีตรงนี้ด้วยเริ่มเริ่มที่จะบันทึกไม่นานนะคะถ้าถ้าไลฟ์มาข้างนอกนี้มันบันทึกไม่นานขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ปริญญาขอบคุณครูต่อยด้วยนะคะขอจบแค่นี้ก่อนจ้า